เกี๊ยวเดี๋ยวต๊วยอะไรสักอย่างอะไรจะประมาณนี้
อ่าอ่าอ่า
อ่าค่ะแต่พอแบบหลังๆอะก็จะแบบเหมือนพยายามแบบให้เหมือนเปลี่ยนจากข้าวเป็นก๋วยเตี๋ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยให้ให้เขาลองพูดอ่ะเขาก็
อ่าอ่า
พอพูดได้แต่จริงๆเหมือนเขาจะเลี่ยงคำนี้เลยด้วยซ้ำเหมือน
ใช่ใช่เหมือน
คำที่ยาก
เหมือนเขาจะ anti หน่อยๆว่าไม่ชอบคำนี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออสัมผัสได้ โอเคก็ ทีเนี้ย คือในความรู้สึกของครูโอครูโอเข้าใจว่าเวลาที่เราเรียนออกเสียงอะค่ะเขาเหมือนเขาพูดประมาณว่าไม่ใช่แค่ อืมพูดในประโยคอะพูดตามหนังสืออะสมมติว่าหนังสือบอกว่า คุณชอบกินข้าวไหมคุณชอบกินข้าวไหมเด็กวัยรุ่นมันจะดูแบบเหมือนมันมันเซ็งมันนิ่งมันเบื่อ อ่าครูคิดว่ามันน่าจะแก้ไขโดยการแบบว่าอย่างที่เคยบอกแบบให้เขาแต่งประโยคบ้างอะให้เขาแต่งประโยคด้วยตัวของเขาเองบ้างโอเค คำนี้ใช้คำว่าก๋วยเตี๋ยวอ่ะ อ่ะเอวา could you make a sentence with the word ก๋วยเตี๋ยว คือคือถ้าเราอ่านจากในบทในเนื้อในเนื้อเรื่องในบทอย่างเดียวค่ะเห็นไหมเขาก็จะพูดว่าอ๋อเนี่ยเราอ่านตามหนังสืออย่างเดียวเลยคือเด็กมันจะรู้สึกมันนิ่ง มันนิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ
ก็ เลยตื่นเต้น
ต้อง challenge เขาหน่อยหรือว่าอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ pattern เดิมๆคืออ่าอ่านออกตามนี้นะอ่านตามนี้นะอ่านตามนี้นะออกเสียงอย่างนี้นะ